เราอยู่กับลมหมายความว่าใจของเรามีที่ตั้งมีฐานที่มั่นคง ถ้าเราหนีจากลมไป ก็ขาดฐานแล้ว ใจของเราไม่มีที่ตั้งมันก็เลื่อนลอย แล้วแต่ลมจะพัดไป ใต้ล่ามันก็พัดไปทิศหนึ่งเสริมล่าพัดไปอีกทิศหนึ่งยศเสริมยศ ถูกสังกะเสริญถูกเดินทางมันก็พัดไปนู่นพัดไปนี่ไม่รู้ไม่รู้จะไปตกที่ไหน เพราะมันไม่มีที่ตั้ง ไม่มีน้ำหนักอยู่ในตัวแต่น้ำหนักที่นี้ไม่ได้มามันมันหนักใจนะ ความหนักแน่น ใจของเราต้องหนักแน่นอะไรมาแล้วก็รู้รับรู้อยู่แต่ไม่ไปตามเขา เรามีความสบายอยู่ในปัจจุบันมันเรื่องอะไรที่จะต้องไป ลำบากไปนู่นไปนี่เราไปเฉพาะเวลามันจำเป็นจริงๆให้รู้จัก วินิจฉัยว่าความคิดอะไรที่เข้ามามันน่าตามไปหรือไม่น่าตามไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่น่าตามไปมันก็ แค่จิตของเรามันผลิตขึ้นอยู่เรื่อยๆดีก็ผลิตขึ้นมาไม่ดีก็ผลิตขึ้นมา แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดตามทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าอันไหนที่เห็นว่ามีประโยชน์จริงๆเราก็คิด อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ไม่ถูกกาลเทศะมันไม่มีความจริง อย่าไปสนใจมันปล่อยมันไปปล่อยมันไปเราอยู่กับลมของเรา ใจของเรามีที่ตั้งมีความสุขอยู่ในตัว เพราะมันไม่ต้องวิ่งไปตามสิ่งเหล่านี้ และก็ปลอดภัยด้วย คนเราปกติเหมือนคนที่ยืนยืนอยู่ริมถนน มีคนขับรถมาอ้าวไป กระโดดเข้าไป ไม่ได้ถามว่าคุณเป็นใครจะไปไหน เป็นคำว่าไปแล้วก็ไปกับเขา บางทีดีไม่ดีเขาไม่ชวนด้วยแล้วก็เขาผ่านมาแล้วก็กระโดดเข้าไป ถ้าเราอยู่แบบนี้ก็ตายแน่ เพราะฉะนั้นอย่าให้จิตใจของเราเป็นอย่างนั้นความคิดอะไรเข้ามาเราอยู่กับลมของเราดูความคิดเขา เป็นเจตนาที่ดีที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วินิจฉัยดู แต่มันไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยไปปล่อยไปใจของเราจะได้ ไม่ต้องเหนื่อยในการติดตามไปดึงไปดึงมา เพราะเรามีฐานที่ดีแล้ว เราจะได้พักเต็มที่ ใช้แรงเฉพาะเวลาจำเป็นไม่งั้นก็สงวนแรงของเรา อย่าให้มันกระจัดกระจายไป